ลุงจะใส่ไม่ได้
เรามีปลางามๆเลย คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ดูไก่ ไก่บ้าน ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้า ตัวใหญ่ๆเลยเป็ด เทียบ เขาทำให้เลยครับเป็ดไก่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ร้อยห้าสิบครับครับอ่ายางๆมังกรครับเป็ดไก่เยอะมากครับ ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้านะครับครับ เห็ดระโงกมีไข่พัมด้วย สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ห้าตุลาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ถนนพระรามสองนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนมาเดินตลาด ของป่าอาหารอีสานอีกแห่งที่อยู่ ในย่านกรุงเทพนะครับ คือตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ ก็ถนนพระรามสองก็สร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับคงอีกไม่นานได้ใช้แบบเต็มระบบนะครับ ตรงนี้เป็นทางยกระดับครับหน้ามหาชัยเมืองใหม่นี่ครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ตามปุ้ยมาชมครับ ถนนพระรามสองครับช่วงหน้ามหาชัยเมืองใหม่นะครับ ตลาดอยู่ข้างหน้าเรานี้ครับ ก็พ่อพ่อแม่แม่หลายท่านก็คงจะคุ้นเคยนะครับกับ อาคารรูปแหลมๆโดมแหลมๆเนี่ยครับตรงนี้คือตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ สมัยก่อนนี่จะคึกคักมากครับที่นี่ครับ ก็ไปชมกันครับ ทุกวันนี้คนก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะที่นี่โรงงานเยอะครับ รถเมล์สายหนึ่งร้อยห้าครับผ่านเลยครับร้อยยี่ร้อยห้าแล้วก็ ไม่รู้ว่าสายไหนบ้างครับจำได้คือร้อยห้าครับ มหาชัยเมืองใหม่ครับที่ที่คุ้นเคยของใครหลายๆคนนะครับ หลังคารูปโดมแหลมๆเนี่ยครับเพื่อนๆไปเราไปชมกันครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็คนก็เยอะนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูของกินกันครับ อ่ะถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรขายไหมสายแล้วแปดโมงกว่าแล้ว ก็เป็นตลาดอีหานอีสานแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนี่แหละครับมหาชัยเมืองใหม่ครับ โอ้เขาทำใหม่มีเต็นท์ด้วย เห็ดนี่เยอะเหมือนกันเนาะ เห็ดเห็ดงามๆเลย อืมเห็ดเหมือนกันมีข้าวเม่าด้วย มีไข่ข้าวอ๋อเขาทำใหม่กางเต็นท์ให้ด้วย มีไข่ข้าว มันก็จะทึบๆหน่อยครับพอดีเขาทำกางเต็นท์ใหม่ อ่าของกินบ้านเรานี่เยอะเลยครับ ส่งตรงจากอีสานเลย ไปทางไหนแล้วเรา อ่ะทางนี้แล้วกัน มีตั๊กแตน ถุงละร้อยวะ ปลาเรา โอ้แมงแข้งก็ยังมีอยู่ มีข้าวจีอ๋อแมงมั่นวะอ๋อผมกับโบเห็นโดนก็ให้ตั๊กแตน โอ้มีปลาส้มด้วย เดี๋ยวนะ เออเห็ดนี่ก็เยอะนะครับ ถุงละสองร้อย มีเห็ดอันนี้เลยเห็ดขม
ไม่ในทุ่งนึง
เดี๋ยวนะ มีปลาส้ม เรามีปลางามๆเลย ใช่แม่ค้ากำลังขายดีครับ เป็ดไก่ เห็ดนี่เยอะมากครับ ดูเห็ดระโงก แม่ค้าถุงเจ้าบาทครับ สามร้อยนะครับ สามร้อยห้าสิบถุงใหญ่เนาะอืมครับ เห็ดกำลังออก ก็อาจจะไม่ได้ถามราคานะครับแม่ค้าเขาก็ขายดีครับ หมักเม่ายี่สิบบาท ดูเป็ดไก่เพียบเลย โอ้ปลาบึก โลละสองร้อยครับปลาบึก ปลาบึกครับ โลละสองร้อยนะครับ ตัวเบอร์เริ่มเลยครับปลาบึก ปลาไหล ไก่บ้านอ่ะเราเดินดูครับ ปลาไหลไก่บ้านเป็ด ก็เลือกไม่ถูกครับเดินเดินดูก่อนแล้วกัน อันนี้ยอดอะไรอะผักกระเฉด
ผักกระจูด
ใช่ป่ะกระเฉดหรือกระสูด อันนี้หอมกระเทียมศรีสะเกษ แมงสะดิ้ง สะดิ้งจิงหรีดไข่แล้ว มีมัมนะครับ
ไส้กรอก
มัมมัมมัม มัมเนื้อ มัมอุบล
ปลาทั้งเนี้ยปลานาง
มีแหนมด้วย เห็ด เห็ดก็เยอะนะครับตลาด
บรรยากาศจะ
ลาวมหาชัยเมืองใหม่เนี่ยเหมือนบางบอนเลยครับเห็ด เห็ดระโงกกำลังออกน่าจะล็อตสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวเดือนหน้าคงไม่เหลือแล้ว อยู่กับข้าว
ยี่สิบบาทน่ารักมาก
บักหอยปลากดคังครับปลาบึก โลร้อยห้าสิบบาทครับปลาบึก อ๋อ เห็ด คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ดูไก่ ไก่บ้าน ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้า ตัวใหญ่ๆเลยเป็ดครับ โอ้ปลาร้า
ปลาร้าหอมๆปลาร้าโน
ดูปลาร้า ปลากด ปลาร้าหอมๆเลยครับ อ๋อหมักตำย่านนี่ อ๋อ หมักสลิด มีกบย่างนะครับเพื่อน คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ครับ มหาชัยเมืองใหม่ครับเจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์เหมือนกันครับที่นี่เขาน่าจะขายนานนะครับ เนี่ยเป็ดไก่ เพียบ เขาทำให้เลยครับเป็ดไก่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ร้อยห้าสิบครับครับอ่ายางยางเมืองก่อนครับเป็ดไก่เยอะมากครับ ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้านะครับครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ ก็เป็นบรรยากาศครับสายๆนะครับแปดโมงกว่าครับตอนนี้ครับ เห็ดหน่อไม้อ่า ปลา เห็ดละโงกมีไข่พัมด้วย คนก็เยอะอยู่นะครับวันนี้ครับ ตอนนี้แปดโมงกว่าอันนี้เขาเรียกหอยทรายป่ะ ใช่หอยทราย ดูปูนาดูปูนา โอ้ปลาลา ไปเดินดูก่อน ทางนั้น เสียงเพลง มีข้าวใหม่มาขายแล้วครับไปดูข้าวใหม่
หอยสดดีดี
ดู ข้าวเม่าถุงเบอเริ่มข้าวสารใหม่แล้วมาขายแล้ว
สดใหม่ๆแล้วนะจ๊ะแซ่บจะหอย
อันอันนี้แม่นข้าวใหม่วะครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อ๋อถุงจักบาทเหรอครับ
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้า
นี่นี่หนึ่ง
อ๋อคนหนึ่งเรียบร้อยครับ ดูกบ
นี่เขาย่างให้แล้ว
ใช่นี่เห็ดงามๆเลยเห็ดละโงกมีเหลืองกับขาว
เยอะมากเลย
เทาก็มีนะครับอันนี้เทา เทาเทาเทา คนเยอะอยู่ มีข้าวเม่าครับ มีไข่ผำ เห็ดก็ยังเป็นพระเอกของที่นี่ครับเห็ดเยอะมากครับ ดูดิ อ๋อเป็ดไก่ ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้า ราคาเดียวกันทั้งตลาดครับ มีน้องวัวด้วยครับ ใครที่ชอบอาหารป่าอาหารอีสานเนี่ยมาเดินได้ครับที่มหาชัยเมืองใหม่ครับ อ๋อป่า มีปูนาด้วย ต้มให้เรียบร้อยครับ ปลาเอียงครับตัวไล่ๆเนี่ยปลากระทิ่งวะ
ปลากระทิ่งครับ
อ๋อปลากระทิ่งครับ
นี่ส้มมอนะครับ
เป็ดไก่อ่าอันนี้บักสมหม้อนะครับ เปรี้ยวจี๊ดเลยครับบักสมหม้อ ครับวิตามินซีสูงครับ ถั่วงามๆครับอันนี้ อันนี้หมักหมักเหมาเป็นบ่พี่
เมาครับ
หมักเหมาครับ
ตาควายครับ
หมักเมาตาควายอ่าตาข้วยอ่าบ้านเฮา อืม ตัวหนึ่งน่าจะเกือบโล ตัวนี้ใหญ่มากอ่ะปลากระทิงครับ ตัวใหญ่จริงๆครับปลากระทิง อันนี้เทาเทาถุงละร้อย เห็ดระโงกนี้เยอะมาก อันนี้ข้าวเหนียวใหม่ครับ ห้าสิบบาท ข้าวเหนียวใหม่อืม
โลละห้าสิบเหรอ
มีหอย เป็นกะละมังด้วย ก็เป็นบรรยากาศครับ
ปลาซิว
ปลาซิวแก้วเออ ปูนาถุงละยี่สิบบาทครับ เดินตรงมานี่มั้ง ข้าวจี่ ปลาส้มส้มย่าง ข้าวจี่ครับดูข้าวจี่
ขายดีมาก
ข้าวจี่ เป็นอย่างบ่ท่านนะข้าวจี่ เดินดูก่อน มะม่วง มีตาลด้วย ใครอยากกินอาหารอีสานบ้านเฮาก็มาที่มหาชัยเมืองใหม่ได้ครับ นอกจากที่ตลาดลาวบางบอนแล้วนะครับก็มาที่นี่ครับ
มาละยี่สิบบาทจ้ะ
มีไข่ผำนะมึง
หัวหอยอยู่ไง
ขายยังไงครับไข่ผำ
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทครับ
ไม่ถุงละห้าสิบ
อันนี้บักเบนมั่ง
มันเป็นยังไงบักเบน
มีตะกแตนครับ ซิมมึงได้ซิมซิมตังซอยน้องเขาซื้อน้ำนะ เนี่ยถุงละร้อยครับ ต้นยอดอันนี้งามๆเลย เห็ดนี่เยอะมากเลยครับมีข้าวเม่า คลุกให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ มีไส้กรอกอีสาน มีปลาส้มมีไส้กรอกอีสาน
สองร้อย
สวัสดีครับปลาส้มหอมครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้ครับ
คิดเล็กคิดหน่อยแต่ที่ไซ
มีปลาย่างด้วย ปลาย่างเกลือปลาเผาครับ ก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆเก้าโมงแล้วนะครับ ก็บรรยากาศที่นี่ครับคนเยอะครับ ใครที่คิดถึงบ้านหรือว่าอยากกินอาหารอีสานบ้านเราก็มาเดินที่นี่ได้ครับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ มีผักหอยนี่ด้วย อ่ามี ตัวต่อวันนี้ อันนี้กุจีป่ะครับ อ๋อกุจีครับ ของขายเยอะครับ เราคงเดินไปไม่ได้น่าจะติดเสียงเพลงนะครับ ปูเห็ดระโงกครับ
ตัวนึงอ่อนโลก
โอ้ ปลา ปลากดข้างมาครับครับ เห็ดนี่เยอะมากเลยครับเห็ดระโงก เห็ดกำลังออก เดี๋ยวพาเดินมาฝั่งนี้ครับ ก็ ของขายเยอะครับ อ่ะเราเดินมาก่อน อ่าผักมาจากบ้านเราครับมีผักคาดด้วย
วันละสิบค่ะ
สิบบาท ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้าครับ ครับ มีอะไรลาบเลือดต้มเนื้อครับ
ครับไก่ร้อยเจ็ดเป็นร้อยห้าครับตัวไหนครับ
ไก่ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้าครับ
ครับผม โลละร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดเป็ดร้อยห้าครับ
ไก่เหนียวเหลืออยู่สามตัวนี่เหลือยาวๆ
บรรยากาศใช้ได้ครับของขายของกินเยอะครับส่งตรงจากอีสานบ้านเราครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนสายๆนี้นะครับ คนก็เยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราคงกลับแล้วครับ ก็ใครอยู่ใกล้ บางบอนหรือว่าใกล้มหาชัยเมืองใหม่ก็เลือกก็ได้ครับเขาขายเหมือนกันครับทุกวันอาทิตย์ครับตอนเช้าครับ